การจับกุมใน รอบตั้งแต่เดือนธันวานะฮะจนถึงปัจจุบันเรามีการจับกุมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ มูลค่าหนี้ สิบเอ็ด ล้านเศษ ยึดของกลาง สี่ ล้านบาทเศษ
ใหญ่แล้วก็ฉะเชิงเทราสามเคสใหญ่รวมทั้งสิ้นของภาคสองเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองเคสใหญ่ๆครับผลระดมกวาดล้างในครั้งนี้เนี่ยของเราได้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคดีนะครับนะมูลค่าสิบกว่าล้านนะครับก็ ทำตามนโยบายของท่านผบ.ตร.และผู้บังคับบัญชาครับนะในส่วนของ
ส่วนใหญ่ก็ เรื่องการปล่อยเงินกู้เกินอัตราดอกเบี้ยเกินกฎหมายที่ที่ที่กำหนดนะครับแล้วก็มีการทวงหนี้โหดที่ไปตามสื่อโซเชียลอันนี้ก็เลยเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องหนี้นอกระบบเมื่อการประชุมคราวที่แล้วท่านท่านก็ทั้งหนี้นอกระบบและในระบบเป็นเชิงนโยบายของรัฐบาลเลยแม้แต่ในในหน่วยหน่วยงานของเราเองก็ เร่งรัดเรื่องนี้ให้ให้ทำและผลการจับกุมคราวนี้ท่านรองอัครเดชแล้วก็ท่านท่านผู้ช่วยอัครเดชแล้วก็ท่านรองธนาก็ทำที่ได้แถลงข่าวไปแล้วเป็นนโยบายของรัฐบาลเลยครับเรื่องนี้มีผลการระดมกวาดล้างอีกที่จะทำเป็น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 ห่วงๆครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงให้ลงทะเบียน นะครับผู้ผู้ที่ที่นอกระบบจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับลงทะเบียนได้ที่ ที่ว่าการอำเภอศาลากลางจังหวัดแล้วก็ที่สถานีตำรวจทุกทุกแห่งของเราให้ไปลงทะเบียนเพื่อจะรวบรวมข้อมูลจะได้รู้เลยว่า ยอดของหนี้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ก็ให้ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยเรามีมาตรการในเรื่องของยึดทรัพย์ไหมเพราะว่าทรัพย์สิน
มันเข้าเข้าเข้าข่ายมูลฐานสิบหกมูลฐานความผิดอยู่แล้วครับก็เข้าเราก็มี
สิบหกมูลฐาน
เรื่องของนโยบายยึดทรัพย์
ยึดทรัพย์แล้วยังไงต่อท่าน
ที่คณะทำงาน
ก็ใช่ครับ
มันจะต้องเอาไปแจกลูกหนี้หรือว่าเอาไปแจกผู้ที่
คณะทำงานในการพิจารณาครับ
ใช่ครับมีคณะใช่
นะเดี๋ยวต้องมาเข้าตรวจสอบอีกทีครับว่าในส่วนของสิบหกมูลฐานความผิดเนี่ยในเรื่องของการปล่อยเอ่อเงินกู้เนี่ยนะว่ารายใดที่เป็นรายใหญ่ที่เข้าครับนะส่วนในขั้นตอนที่จะไปแจกเจหรือไม่ยังไม่อยู่ในในในตัวกฎหมาย
คือคือตอนนี้นโยบายของท่านคือเน้นเรื่องของการทวงหนี้โหดแล้วก็พยายามให้อยู่ในกรอบของอัตราดอกเบี้ยที่กำหนดท่านก็คุยกับสถาน ธนาคารอะไรหลายอย่างเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยลงในในในระบบเพื่อให้คนเข้าสู่ในระบบให้มากที่สุด
ดอกเบี้ยโหดที่ระบุเนี่ยโหดถึงขั้นอัตราเท่าไหร่
เราก็จะเห็นเรา
ที่ที่สูงสุดที่สถิติมีอยู่อะ
มันเป็นวันนะพี่มันเป็นอัตราเป็นต่อต่อต่อวัน
เออ ประมาณกี่บาทต่อร้อยอะไรอย่างเงี้ย
นะ ตรงนี้
ร้อยสามสิบก็มีครับต่อวันฮะ
ร้อยร้อยสามใช่ต่อวัน
มันจะมีดอกต่อวันดอกรายสัปดาห์ดอกรายเดือนหรือดอกลอยครับพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นวิธีการในการที่จะจูงใจแบบไหนครับ